ครับวันนี้นะครับจะมานะครับสอนนะครับแนะนำเกี่ยวกับ ตัวของโปรแกรมนะครับ Zoom นะครับเมื่อ เราต้องการที่จะเปลี่ยนพื้นหลังของ Zoom นะครับเราสามารถไปดาวน์โหลดได้ นะครับจาก เว็บไซต์นะครับของ canva.com นะครับก่อนอื่นก็เข้ามาใน canva.com นะครับเสร็จแล้ว ให้เลือกที่หน้าหลักนะครับ ในส่วนของหน้าหลักเนี่ยให้เราเลื่อนไปหานะครับตัวของ พื้นหลังเสมือนจริงของ Zoom นะครับเลื่อนหาเลยนะครับ อันนี้นะครับเราคลิกเข้าไปเลยพื้นหลังเสมือนจริงของโปรแกรม Zoom นะครับซึ่งจะมีให้เลือกหลากหลายให้เราเซฟเก็บไว้ในเครื่องนะครับสมมุติว่า เราได้อันที่เราสนใจนะครับสมมติอันนี้นะครับก็กดเข้าไป เสร็จแล้วให้กด นะครับ ดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องนะครับ กดดาวน์โหลดอันนี้เลยนะครับก็เก็บเอาไว้ในเครื่องดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมก็จะดาวน์โหลดนะครับเก็บไว้ในเครื่องนะครับหลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ โปรแกรม Zoom นะครับ โปรแกรม Zoom นะครับเข้ามาแล้วสมมติว่า ก่อนใช้งานเนี่ยให้เราลอง test ก่อนก็คือเข้าไปที่ลองสร้างห้องขึ้นมาเองนะครับกด New Meeting นะครับมันก็จะ connect นะครับอันนี้เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเกิดปิดกล้องก็กดตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับพื้นหลังให้เราเลือกคลิกที่ สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเลือกคำว่า choose virtual background นะครับ นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกว่าจะเอาพื้นหลังด้านหลังเนี่ยแบบไหนนะครับ ให้เรามาติ๊กที่อยากให้ภาพมันกลับตรงนี้นะครับกด mirror นะครับมันก็จะกลับภาพให้เราเสร็จแล้ว ตรงนี้นะครับ ติ๊ก ถ้าเราติ๊กเนี่ยมันก็จะ ให้เราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้นะครับถ้าสมมติว่ามันมีแบบที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยไม่พอใจนะครับอยากจะปรับเพิ่มส่วนไหนนะครับให้เรากดบวก กด add image นะครับ เสร็จแล้วเอาสิ่งที่เราดาวน์โหลดเอาไว้เนี่ยนะครับจากตะกี้นะครับจากโปรแกรม Canva นะครับเอามาใส่ได้เลยสมมติผมอันนี้ไว้ก็กด Open นะครับ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ให้เรานะครับเห็นไหมครับว่า พื้นหลังเราก็จะเปลี่ยนเป็น แบบที่เราต้องการนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ย นะครับเราต้องทำพื้นหลัง ให้มันโทนสีเดียวกันเช่นสีเขียวหมดอย่างเงี้ยนะครับมันถึงจะปรับพื้นหลังแบบนี้ได้นะครับถ้าสมมติของใคร พื้นหลังนะครับไม่เป็นสีเขียวหมดนะครับ เอาผ้าเขียวมากั้นด้านหลังก็ได้นะครับมันก็ทำให้เรา สามารถที่จะ เปลี่ยนพื้นหลังเป็นในรูปแบบที่เราต้องการได้เวลาที่จะนำเสนอก็จะ ไปใช้โปรแกรม Zoom เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้พื้นหลังที่เราต้องการได้ครับสำหรับวันนี้ อย่าลืมจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ